สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ตอนนี้เห็นหน้าแล้วก็ผมนะไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว ใส่หน้ากากนี่ผมเสียเวลา ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม wormate io ครับ มันจะเป็นเกมหนอนผมตั้งชื่อ hastgame pangpond มาเริ่มกันได้ มาไปเริ่มกันได้มา อันนี้มีหนอนตัวหนึ่ง wormate เนี่ยมันเป็นเกมคล้ายๆกับ Slasher IO ถูกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ โอ้โห ตัวใหญ่มาตัวนี้ นี่ไงผมเราจะเอาตัวใหญ่แล้วแต่ผมเล่นหลังมา ผมเล่นตัวใหญ่ใช่ไหมผมก็แพ้นะ เพราะว่า มันสับสนว่าไอตัวไหนอื่นสีมันเหมือนกันนะ จริงๆแล้วผมสีฟ้า โอเค มันอยู่ไหนวะเอา speed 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 แล้วกัน เฮ้ย ไอ้น้องขาว มาเสร็จแก โอ้อุ้ยเกือบไปแล้วแม่งหนอน ไม่โคตรใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอามา ปัญหาคือผมจะเอาหนอนที่โดน ทำไงอ่ะ ตัวเล็กแค่นี้นะ โอ้โห นี่ไงอาหารเฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โห ตัวใหญ่เลย นี่แหละได้แล้วตัวใหญ่ เห็นไหมใครโดน แย่งอาหารมื้อเช้าเลย โอ้โห อาหารมื้อเย็น อ้าววันนี้นอนเกาหลี โอ้โห โดนแดดแล้วไหมล่ะ ตัวใหญ่แค่นี้เดี๋ยวมีอีกไหมเฮ้ย ไปกักมันกักมัน โดนเนี่ยเป็นไงเจ้านอนสมกับหน้าใช่ไหมเลย เอาเนี่ยมาเนี่ยมา ดีมากมาโอเคโอเค โอเคโอ้โห item แม่งเยอะใช่ไหม เอ้ย ผมได้ตัวใหญ่มาแล้วโอ้โหแต่ระวังก็คือตัวเล็กเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็น ถ้าเผลอไปโดนเกมแพ้แม่งเลย ระวังด้วยนะ โอ้โห นี่ไง มีอีกไหม นี่ไงตัวไม่ใหญ่แค่เนี้ย แหมโอ้วันนี้นอนเกาหลีเฮ้ยเกือบ วัดดีนอนเกาหลีอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอออย่า มากัดขวางได้ไหมเอ้ยไอ้นอนเกาหลี เว้ยเนย ตัวไหนวะโดนเฮ้ยมันฆ่าตัวตายไหม อ๋อไม่โดนผมนึกว่าฆ่าตัวตาย เอา speed มาโอ้ speed เร็วเฮ้ยโอ้โหระวังระวังระวัง ระวังโดนกัดแล้วไอ้นี้ โอเค เลยโอ้โหระวังระวังอันตรายมากโดนกักตัว แม่งโควิดแม่งกวักกักตัวชัดๆชแวบไม่นี่ตัวเราใช่ไหมวะ เออใช่ตัวเราแม่งก็สับสนเลย สับสนนะ จะเออะน้องสาว แม่สาวน้อยโดนแดงมาหรือเปล่ามานี่ ไอ้นอนแม่สาวน้อยมานี่ดิมาดิไม่โดน มาสิเฮ้ยโอ้ไม่โดนจัง เฮ้ยไม่โดนหาตัวไหนอื่นดีวะ วันดีนอนกระต่ายมาขัดขวางไหมมานี่หน่อยเอาไม่โดนเอ๊ะระวังระวัง โอ้นี่ไงไม่เห็นเลยเส้นสีแดง เฮ้ยโดนแดกเลยมีคนโดนแดกมีคนโดนชนแล้วชนโอ้โหได้เวลาแดกแล้วโอ้ไอ้นอนเกาหลี มาแย่งกูเฉยเลย ตั้งหน้าตั้งตารอกัน อ้าวสวัสดีเจ้านอน ชื่ออะไรวะ ท้าวอ้อนชื่อหงาให้เฮ้ยไอ้เอี่ยวขัดขวางอย่าขัดขวางนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่โดนช่างมาเถอะ มาสิเอ้ยเจ้านอน มาสิเอ้ยก็มาดิครับเดียวไอ้เกือบโดนโอ้ยเวยเอ้ยเกือบโดน เกือบโอ้ย เจ้านอนเจ้านอนฟ้ามานี่หน่อยดิ เอาไอ้สัสกูไม่สนใจกู โอ้โอ้โอ้ระวังระวังระวังนิดเดียวเดียวโอ้ยเกือบตายโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่ล่ะฮ่าฮ่า โอ้ item แม่งเยอะทำไมไม่มีอาหารเลยมีแต่ item เยอะอาหาร เพ่นพ่านอยู่เฮ้ย โอ้โหนึกว่าโดนแดกนึกว่าชน มีอาหารกินอีกไหมเนี่ยมีแต่อาหารเพ่นพ่านเลยจะเอาตัวหนอน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนกากขางกูเฮ้ยโอ้โห กูเป็นแล้ว เอาอย่างนี้เลยเหรอโดนกักอย่างเนี้ยนะ แหมโดนกัก กักตัวนะแม่งโดนกักตัว อยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนสักตัวดิออกมาหน่อยนี้เจ้าหนอนหนอนแดงหนอนจีน สัญชาติจีนมานี่หน่อย มาเร็วเฮ้ยมานี่ไม่ต้องกลัวกูไม่แดกกูหรอกไอ้เวท มองไม่เห็นเลยเกือบไปแล้วไม่ล่ะตัวสีแดงจะมันว่างจัง โคตรว่างเลยนะ ไหนไปดูไปหาตัวอื่นดีกว่าดิจ้าเอ๋เจ้าหนอนตัวติดมึงมานี่เลยโดนกากแม่งโอ้สองตัวสามตัว จ้าเอ๋ มากินสักเราหน่อยเร็ว มากินหน่อยเร็วอร่อยเร็วเร็วเร็วมาสิเฮ้ยมาสิเจ้าหนอน เดี๋ยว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 ไอ้หนอนไอ้หนอนอย่ากักอย่ากักเออดีมาก เกือบไปแล้วไปหาตัวอื่นดีกว่าเว้ย เฮ้ยมึงอย่ากัดกวางกู จะกินแก อ้าวไม่โดนช่างมันเถอะ ว่าไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนโอ้ว่าทางติดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเจ้านอนอ้าวไม่โดนช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะผ่านไปแล้วกันไม่สนใจ น้ำลายกระเด็น speed หน่อยที่จะนอนไอ้เตี้ยไอ้ผอมมึงมานี่กู ทำไมไม่มาวะ เอาแม่เหล็กแล้วกัน อร่อยจะมัดกินแม่เหล็กอร่อยชนะโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยเจ้านอนตัวเตี้ยมานี่หน่อยเร็วข้าไม่ได้ทำอะไรหรอกเดี๋ยวพา พี่ไปส่งเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ก็มาดิครับคุณหลอกดาวไอ้นอน จะเอ๋น่าสงสารไหมเจ้านอน แหมตัวแค่นี้ใครจะไปกินตัวนี้ได้ ฮ่าฮ่าเสร็จกูเฮ้ยเสร็จตู้ ก็มาดีครับโอ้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 โดนกักโดนกักโอ้โหแม่งหนอนประเทศไทยแม่งยาวขนาดเนี้ย ได้จ้าไปมีอันดับด้วยนะอันดับด้วย เอ้ยมาสิเอ้ยมาสิเอ้ยหาน้องอื่นโอ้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 โดนกักกูโดนกักกู คือไปเร็วไม่ได้แม่งโดนกักอย่างนั้น โอ้โหตันอันไหนเนี่ยโอ้นี่ของเราสับสนกัน ของตัวนี้เองแม่งสับสนเลย อยู่ไหนจะเอจะเอเจ้านอน แม่สาวน้อยมากินขนมปังไหม โอ้โหทำไมตัวใหญ่มันก็เยอะจังแถมไปไม่ได้ด้วยอุตส่าห์อยากจะกินตัวเล็กจังน่ารักจังโอ้ยเจ้าเอ ไอ้โอ้ไอ้เว้ย โดนกูอีกแล้วโอ้ยช่างมัน เฮ้ยไม่ไหวเลยไอ้ตัวดีแม่งกินขนาดเนี้ยแม่งตัวใหญ่ซะเลยเนาะ อุ้ยไอ้เหี้ยเปิดมาแม่งตกใจหนอนแดงไปมึงมาดิโอ้โหตัวใหญ่ขนาดเนี้ย เฮ้ยไปด้วยมาสิพี่น้อง ไหนไปด้วยไหนโอ้โหไกลไปถึงแล้วเนี่ยไหนวะ เฮ้ยได้เวลาแดกกูอาหารมื้อเที่ยงเฮ้ยขอแดกกูมึงอย่าแย่งของกูได้ไหมฮะรำคาญไม่สมควรไม่สมควรเป็นเด็กดี เออดีมากดีมากตัวไม่กูใหญ่แต่ระวังมันก็เหมือนกัน จ้าเออาหารอีกเหลือชิ้นเดียว ชิ้นเดียวตัวไหนกูว่าโอ้นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย เกือบไอ้นี่ไงตัวหนึ่งโดนแล้วมันโดนแล้วเมื่อกี้ ไปตรงนั้นดีกว่าสู่ความมุ่งหวังอันไกลโพ้น วันนี้เจ้านอนน่าสงสาร มัมสักทีเถอะนะเจ้านอน นี่ไงตัวหนึ่งมัมหน่อยเจ้านอน มาเร็วกูไม่ได้ทำอะไรแค่ประสงค์บ้านเฉย โอ้ยไม่โดนซะงั้นไม่ทันแล้วอยากโดนใช่ไหมเจ้านอน จะเอ๋เจ้านอนแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยช่างมันเถอะ ไม่สนใจไปแล้วกัน เอ๋ราข้าวเลยนะ จงเดิน เอาพยายามโอ้ยไอ้สัตว์ไม่กระตุกขนาดเนี้ยเร็วขนาดเนี้ยเลย ถ้าพยายาม ถ้าพยายาม ก็มาดีครับก็มาก็มาก็มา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 อยากกินมาม่าจัง จ๊ะเอ๋เจ้าหนอนไอตัวแสบมึง สีอะไรเนี่ยมันดูตาลายชัดฮัด พยายามไอเวน <laughs> ไม่ทำอะไรโดนแล้วเอาไว้ที่นี้ครับผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะเดี๋ยว part ต่อไปเราจะเล่นเกมนี้อีกคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเพื่อนผม